สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ 15 กันยายน 2566 นะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีบอลที่น่ารุ้นน่าเชียร์ เข้าตามาฝาก 1 คู่เป็นประจำทุกๆวันนะซึ่งคู่นั้นเนี่ยก็อยู่ในลีกของลาลิก้าสเปนนะฮะซึ่งมีคู่เดียวเลยนะ เป็นคู่ของราโยบายกาโนเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของอาราเบสนะฮะซึ่งคู่นี้เนี่ยเตะกันในเวลา 02:00 ตรงนะฮะ ซึ่งเราก็จะไปดูด้านสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองฝั่งกันนะเจ้าถิ่นอย่างราโยเบยาเกโนเนี่ยภายใต้การนำทีมของกุนซือฟรานซิสโกผลงานในลีกช่วงหลังเนี่ย ดูไม่ดีสักเท่าไหร่นะซึ่งแพ้มาถึง2นัดติดต่อกัน ส่วนสภาพความพร้อม ลูกทีมของวันนี้เนี่ยก็ต้องรอเช็คความฟิตของโมเซ่โปโซนะเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะด้านการจัดทัพจัดแผนเนี่ยพวกเขาจะมาในระบบ 4-4-2 ซึ่งจะวางในแดนกลางเนี่ยจะวางปาเตซิสกับออสการ์บาเลตินนะคอยปั้นเกมร่วมสนับสนุน2หัวหอกในแดนหน้าอย่างลาดีแอนเตกาที่ซีนัทเนี่ยก็ซัดไปถึง1ประตูนะและตัวผู้เล่นอย่างราอูลเดโตมัสเนี่ยที่จับคู่ ด้วยกันนะร่าตะข่ายในเกมนี้นะ เรามาดูทางฝั่งสภาพความพร้อมของทีมเยือนกันบ้างนะทีมเยือนอย่างอาร์เบสเนี่ยภายใต้การนำทีมของรุยกาเซีย ผลงานในลีกเนี่ย4เกมแรกเนี่ยชนะถึง2และแพ้2นะส่วนสภาพความพร้อมของลูกทีมในวันนี้เนี่ยพวกเขาจะขาดจูเรีย โนซิเมโอเน่นะที่ได้รับบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะซึ่งด้านการจัดทัพจัดแผนเนี่ยคาดว่ากุนซือจะมาในระบบ 4-1-4-1 นะแดนกลางเนี่ยจะวางทางมอนกูริดี้และอันโตนิโอ และอังเดเกบาร่านะคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างกีเก้กาเซียที่4นัดเนี่ยก็ซัดไปถึง2ประตูแล้วนะซึ่ง ก็ลงล่าตะข่ายในนัดนี้เหมือนกันนะฮะ เราไปดูทางด้านฟอร์มทีมกันบ้างนะฟอร์มทีมผลงาน 5 นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านนะ5นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาผลงานโดยรวมเนี่ยชนะ3นะฮะซึ่งแพ้2นะฮะซึ่ง ในลีกเนี่ยพวกเขาชนะติดต่อกัน2นัดนะฮะ ติดต่อกันและมาสะดุดแพ้นะและก็กลับมาชนะและในนัดล่าสุดเนี่ยเขาก็มาสะดุดแพ้ให้กับทางแอตเลติโกมาดริดไป7-0เลยนะฮะซึ่งก็เจอกับทีมราชันชุดขาวก็ แข็งพอสมควรนะฮะซึ่งก็โดนซัด ไปถึง7ประตูเลยทีเดียวนะส่วนราคาที่แคปเนี่ยเปิดมาโดยรวมเนี่ยเปิดมาครึ่งลูกปอนะฮะ ก็ผลประกอบการพวกเขาทำกำไรไปถึง3ครั้งนะฮะซึ่งเสียกำไร2ครั้งนะฮะส่วนทางสูงต่ำเนี่ยออกไปทาง สูงซะส่วนใหญ่นะ over ซะส่วนใหญ่นะซึ่งผลงานโดยรวมเนี่ยก็เอาแน่เอานอนเขาไม่ได้นะกับทางราโยเบกาโนนะฮะ เอาเรามาดูทางฝั่งของทีมเยือนกันบ้างนะทีมเยือนฟอร์ม5นัดหลังสุดที่ทางอาราเบสไปเยือนนะซึ่งเสมอ1ครั้งนะและในแมตช์กระชับมิตรเนี่ยพวกเขาก็แพ้ไปถึง2นัดนะและในลีกเนี่ย2นัดล่าสุดพวกเขาก็แพ้ติดต่อกันถึง2นัดนะซึ่งสกอร์ก็โดนไปถึง1-0นะส่วนในราคาที่แคปเนี่ยเปิดมาโดยรวมเนี่ยเปิดมาราคาปอซะส่วนใหญ่นะ และผลประกอบการเนี่ยพวกเขาเสียกำไรไปถึง3นัดรวดนะและได้กำไรครึ่งเดียวนะ เพียงแค่ ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะส่วนทางสูงต่ำเนี่ยออกไปทางต่ำซะส่วนใหญ่นะซึ่งออกไปทาง under นะฮะและมีครั้งเดียวเท่านั้นในแมตช์กระชับมิตรเนี่ยก็ออกไปทาง over นะฮะ ผลงานโดยรวมของทางอาราเบสที่ไปเยือนเนี่ยพวกเขาทำผลงานได้ค่อนย่ำแย่เลยทีเดียวนะ เราไปดูทางฝั่งของตารางคะแนนกันนิดหนึ่งนะตารางคะแนนเนี่ยทางราโยเบกาโนเนี่ยก็อยู่ในอันดับที่9นะซึ่งแข่งกัน4นัดในลีกนะส่วนทางอาราเบสเนี่ยอยู่รั้งท้ายอยู่ในอันดับที่13นะฮะซึ่งแข่ง4นัดเหมือนกันเลยนะ เราไปดูทางด้านราคากันนะราคาคู่นี้เนี่ยเปิดออกมาที่ราคาครึ่งลูกนะส่วนอัตราการจ่ายน้ำเนี่ยจ่ายอยู่ที่ราคาน้ำ8นะเกือบน้ำ9นะซึ่งณตอนนี้เนี่ยไหลขึ้นไปที่น้ำ9เกือบเต็มแล้วนะ ส่วนราคาเนี่ยฝั่งสูงต่ำเนี่ยเปิดออกมาที่ราคา2ลูกนะฮะอัตราการจ่ายน้ำฝั่งสูงเนี่ยจ่ายอยู่ที่ราคาน้ำเต็มนะณตอนนี้เนี่ยไหลลงไปที่น้ำ9นะฮะ เราไปดูฝั่งของต่ำกันบ้างนะต่ำเนี่ยจ่ายอยู่ที่ราคาน้ำ9นะตอนนี้เนี่ยไหลขึ้นไปที่เกือบน้ำเต็มเลยนะ เราไปดูด้านทัศนะความคิดเห็นส่วนตัวกันนะเจ้าบ้านอย่างราโยเบกาโนเนี่ยผลงาน2นัดหลังสุดเนี่ยค่อนข้างย่ำแย่เลยทีเดียวนะซึ่งแพ้รวดถึง2นัดแนวรับก็ ระหลวมไปพอสมควรนะซึ่งเสียประตูไปถึง8เม็ดเลยแล้วนะ แล้วถูกยิงนะฮะด้วยในขณะที่ทีมเยือนอย่างอาราเบสเนี่ยที่เก่งแค่ในบ้านเท่านั้นนะฮะซึ่งเกมเยือนเนี่ยก็ค่อนข้างย่ำแย่เลยทีเดียวจากที่ดูผลงานสถิติมาเมื่อกี้นะฮะกับเรทราคาที่เปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อในราคาครึ่งลูกเนี่ยผมแนะว่าให้อยู่ทางเจ้าบ้านอย่างราโยเบเยกาโนนะในราคาครึ่งลูกนะฟันธงนะฮะ ก่อนจะจากลากันไปก็ต้องขอฝากอะไรนิดนึงนะฝากกลุ่มมาเก๊า VIP นะซึ่งกลุ่มมาเก๊า VIP เนี่ยก็มีถึง14กลุ่มเลยทีเดียวนะมีถึง14กลุ่มเลยทีเดียวนะซึ่งมีสมาชิกเกือบ 10,000 ท่านคร่าวๆนะฮะซึ่งในกลุ่มเนี่ยก็จะมีบอลสดนะฮะ ตลอด24ชั่วโมงนะมีบอลเต็งบอลสเต็ปมีหมดนะฮะซึ่งใครที่เป็นนักลงทุนและยังไม่มีแนวทางนะเรามีกลุ่มยินดีต้อนรับนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วอย่าลืมนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจ นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ